สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ ได้พาทุกท่านไปชมความงดงามของเกาะเต่ากันแล้วนะคะ และในคลิปนี้ จะพาทุกท่านไปพบกับความงดงามของเกาะนางยวนค่ะ ซึ่งว่ากันว่าเกาะนางยวนเป็นเกาะที่สวยมากติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกเลยทีเดียวนะคะ เกาะนางยวนเป็นเกาะที่ประกอบด้วยสามเกาะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ และเชื่อมระหว่างเกาะด้วยสันทราย สีขาวละเอียดนะคะ มองเห็นสะดุดตาค่ะ ซึ่งสันทรายนี้นะคะ ที่เขาเรียกกันว่าทะเลแหวกนั่นเองค่ะเมื่อน้ำทะเลลดลงก็จะมองเห็นสันทรายเป็นแนวยาว เราไปพิสูจน์กันนะคะว่าเกาะนางยวนจะสวยงดงามจริงสมคำร่ำลือหรือเปล่านะคะ เมื่อเรือพาเราไปเทียบท่าเรือที่เกาะนางยวนนะคะ ทุกคนก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะ ก็ต่างก็บันทึกภาพกันนะคะเป็นที่สนุกสนานนะคะ บางคนก็ลงเล่นน้ำดูปะการังแถวๆหน้าเกาะนะคะ แต่เราจะเดินข้ามสันทรายนะคะ จากเกาะหนึ่งไปอีกเกาะหนึ่ง ซึ่งเขาว่ากันว่าที่นั่นสวยงามมากๆเลยค่ะ เมื่อเดินข้ามสันทรายมานะคะ แล้วมองย้อนกลับเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นท้องทะเลสีฟ้า สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเห็นไหมคะ คนก็กำลังเดินข้ามกันมานะคะ พวกเราก็เดินตามกันมานะคะ ตามสะพานไม้ที่ทอดยาว โอบล้อมเกาะเล็กๆแห่งนี้ไว้นะคะ เดินไปก็บันทึกภาพกันไปนะคะในวันที่เราไปอากาศก็จะค่อนข้างร้อนสักหน่อยนะคะ แต่ก็การที่เราได้บันทึกภาพไว้เป็นระยะระยะ ก็ทำให้เราเพลิดเพลินกับการเดินทางได้นะคะทุกคน เราก็เดินตามเพื่อนๆไปนะคะ เขาจะพาเราไปไหนกันเนาะ และแล้วก็ถึงทางที่ค่อยๆขึ้นเขานะคะทุกคน เดินแรกๆก็ไม่มีอะไรมากมายนะ เหนื่อยมากเราก็ เอ่อชะลอความเหนื่อยของเรานะคะ ด้วยการแวะพักนะคะ แล้วก็บันทึกภาพกันเป็นระยะระยะนะคะ เราจะถอดใจก็หลายครั้งนะคะ เพราะว่ามันก็มองไม่เห็นอะไรเนาะตรงนี้เนาะ แต่คนที่เดินสวนลงมาเขาบอกว่าขึ้นไปอีกนิดนะคะ สวยมาก สวยมาก แต่ละคนจะพูดคำนี้นะคะ เราก็ฮึดนะคะเดินขึ้นไป มาถึงตรงนี้นะคะ มองลงไปก็ ก็ธรรมดาเนาะทุกคนเนาะ นะคะ ทางที่เดินขึ้นไปค่อยๆตีบตันเข้าไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ปีนหินนะคะทุกคน เป็นหินนะคะ ต้องแถวเรียงเดี่ยวเลยเนาะ ปีนค่อยๆปีนขึ้นไปแล้วก็รอคิว เราก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ขึ้นไปกันสักที เขาก็บอกว่าข้างบนมันเอ่อยืนได้น้อย เพราะฉะนั้นต้องทยอยขึ้นไปทีละคนสองคนเท่านั้นเนาะ ระหว่างรอเราก็บันทึกภาพนะคะ เก็บไว้เนาะ หินทั้งนั้นเลยค่ะ และเมื่อเรา โผล่หินที่เห็นเมื่อสักครู่ขึ้นไปนะคะ ค่อยๆปีนขึ้นไปด้วยความระมัดระวังนะคะ ความเหนื่อยเมื่อยล้าที่เรา เอ่อเจอมาตลอดการเดินทางแทบมลายหายไปเลยค่ะทุกคน วิวที่มองเห็นข้างล่างนะคะ สวยงามค่ะ สมคำร่ำลือจริงๆเลยนะคะว่าเป็นเกาะที่สวยงามติดหนึ่งในสิบของโลกนี่ค่ะทุกคน แต่ว่าเราก็จะอยู่ตรงนี้นานไม่ได้นะคะ เพราะว่าคิวที่จะรอขึ้นมาตรงนี้ก็ยาวมากนะคะ ทุกคนก็รีบเร่งบันทึกภาพนะคะ แล้วก็เก็บเป็นความประทับใจกลับมานะคะทุกคน สวยไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะ สามเกาะที่เห็นนะคะ เชื่อมต่อกันด้วยทะเลแหวกเล็กๆ หรือที่เรียกกันว่าสันทรายนะคะ เวลาที่น้ำลงก็จะเห็นสันทรายนะคะ แล้วสามเกาะนี้ก็จะเดินไปมาหาสู่กันได้ค่ะทุกคน ขอขอบคุณทุกๆการติดตามและขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เมืองไทยของเรามีดีเยอะแยะมากมายนะคะ มีสถานที่สวยงามมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้จากกันไปด้วยภาพสวยๆจากเกาะนางยวนนะคะ สวัสดีค่ะ